สวัสดีครับผมบังดุลคนขายรถไถครับพบเจออีกเช่นเคยนะครับก็คลิปนี้ครับผมขออนุญาต แนะนำนะครับสินค้าเป็นค่ายสีส้มกันบ้างครับของ คูโบต้านะครับก็จะเป็นคูโบต้าครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับสี่สิบแรงม้านะครับ รถนะครับ ขายตามสภาพเลยครับ ตัวรถใบดันนะครับราคา สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ นะครับรถใช้งานปกตินะครับ ใช้งานปกติเลยนะครับตามสภาพนี้เลยครับราคานี้เนาะ อ่า สภาพ ตามสภาพนี้เลยครับ เราขายตามสภาพนี้เลยรถใช้งานปกติครับ อ่า ตัวรถใบดันนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทครับ อ่าฮะ นะครับ ก็พิกัดรถนะครับอยู่ที่ตำบลสลกบาทนะครับอำเภอขานุจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ท่านใดครับที่กำลังมองหาคูโบต้านะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ยู นะครับก็ สนใจนะครับติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับหรือว่าใครอยากจะดูรถคันนี้ก่อนนะครับมาดูที่สลกบาทครับผม ขานุกำแพงเพชรครับเนาะใครสนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยครับราคานี้นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมผมบังดุลคนขายรถไถครับ สวัสดีครับ